นี่คือครอบครัวชาวปาเลสไตน์ที่ไม่ยอมหันหลังหนีภัยสงครามนะคะ และพวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตบนซากปรักหักพังที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าบ้านค่ะ แม้ว่าชาวปาเลสไตน์จำนวนมากจะถูกบีบบังคับให้ต้องพากันหนีตายไปอยู่ในค่ายสำหรับผู้อพยพ นับตั้งแต่อิสราเอลบุกโจมตีฉนวนกาซาเพื่อตอบโต้และกำจัดกลุ่มฮามาส แต่นี่คือครอบครัวอัลคาลูดที่ยังคงยืนยันนะคะว่าพวกเขาจะไม่ย้ายหนีไปไหน แม้ว่าบ้านของพวกเขาจะเหลือแค่เศษคอนกรีตที่กองทับกันอยู่บนพื้นก็ตามค่ะ ครอบครัวอัลคาลูดเล่านะคะว่าก่อนหน้านี้พวกเขาเคยใช้ชีวิตแบบครอบครัวใหญ่ อาศัยอยู่ในบ้านพักที่มี 5 ชั้น และบางส่วนก็ถูกดัดแปลงเป็นห้องสตูดิโอ ซึ่งเป็นทั้งอาชีพและสิ่งที่พวกเขารัก ส่วนตอนนี้พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในเต็นท์ที่กางทับอยู่บนซากคอนกรีต ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้าน ครอบครัวชาวปาเลสไตน์หลายครอบครัวก็ต้องเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ เนื่องจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายหมื่นคน ทำให้อาคารบ้านเรือนจำนวนมากต้องพังทลายลง และทำให้หลายครอบครัวต้องพลัดถิ่น เกิดเป็นภาวะอดอยาก ขาดแคลนทั้งน้ำและอาหาร แต่ครอบครัวอัลคาลูดยืนยันนะคะว่าพวกเขาจะไม่ย้ายออกไปไหน เพราะพวกเขารู้สึกค่ะว่าที่ตรงนี้ยังคงเป็นบ้าน ยังมีความผูกพัน ความทรงจำดีๆมากมายที่เคยเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องราวของลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
على جميع المسلمين هيك.
ภายในเต็นท์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ครบครันเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของเก่าที่เหลือรอดจากการโจมตี และพวกเขาก็ต้องพยายามทำความสะอาดและซ่อมแซม จนสามารถใช้งานได้ ในนี้มีพื้นที่สำหรับการพักผ่อน ทำอาหาร เข้าห้องน้ำ ซักผ้าตากผ้า ซึ่งในเต็นท์ขนาดใหญ่เพียงหลังเดียวนี่แหละค่ะ มีกลุ่มคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถึง 5 ครอบครัวเลยทีเดียว แน่นอนว่าในช่วงที่มีการโจมตีอย่างรุนแรง เต็นท์นี้ก็คงไม่สามารถป้องกันอันตรายใดๆได้นะคะ พวกเขาก็จะพากันหลบไปอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราว ก่อนจะกลับมาอาศัยในเต็นท์อีกครั้งเมื่อสถานการณ์ปลอดภัยค่ะ สิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขายังต้องใคร่ครวญอยู่ทุกวินาทีก็คือคำถามนะคะว่า เหตุใดพวกเขาที่เป็นเพียงพลเรือน จึงต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็ทำได้เพียงภาวนาถึงพระเจ้านะคะ ขอให้สงครามนี้จบลงโดยเร็ว ให้ชาวมุสลิมได้รับความสงบสุข และให้พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่เพื่อลืมตาในวันต่อๆไปค่ะ